สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับสำหรับการรีวิวทดลองขับรถยนต์รุ่นใหม่ครับ คลิปนี้ครับผมขอนำเสนอรถยนต์รุ่นนี้เลยครับ Suzuki Swift GL Plus รุ่นพิเศษครับ Limitless Edition ครับที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยครับ สู่ตลาดรถยนต์เมืองไทยครับ สำหรับจุดเด่นครับในรุ่น Suzuki Swift GL Plus Limitless Edition เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะเน้นการตกแต่งในแนวสปอร์ตรอบคันครับที่อัปเกรดมาจากตัว GL Plus นะครับ ผมพาชมรอบคันนะครับในส่วนของมุมมองด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเขาแต่งใหม่ครับด้วยกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็จะตกแต่งด้วยเส้นแถบโครเมียมตรงนี้จะเน้นความหรูหรา ส่วนชุดไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector ครับก็จะเป็นชุดเดียวกับตัว GL Plus แล้วเขาจะเพิ่มเติมในส่วนของไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED แต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มุมมองด้านหน้าโดยรวมเนี่ยก็จะให้ความโดดเด่นในแนวสปอร์ตด้วยชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยสีดำรับตัดกับตัวสีบรอนซ์เงิน เขาก็จะเน้นความสปอร์ตแต่ก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของความหรูหรา ตัวสเกิร์ตเนี่ยเขาจะทอดยาวต่อเนื่องไปด้านข้างด้วยซึ่งจะรับกับโป่งล้อสีดำซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว GL Plus ถัดจากตัวซุ้มล้อเนี่ยครับ แฟนๆซูซูกิอาจจะขัดใจเล็กน้อยนะครับในเรื่องของล้อซึ่งเป็นล้อแบบกระทะเหล็กพร้อมฝาครอบนะครับ ซึ่งล้อชุดนี้ครับก็จะเป็น ขนาด 15 นิ้วนะครับพร้อมยาง 175 65 R15 ตรงนี้ก็ เป็น standard ที่มาจากโรงงานนะครับแต่ถ้า คนที่ชื่นชอบในการตกแต่งในแนวสปอร์ตเนี่ยก็สามารถที่อัปเกรดล้อแม็กในลวดลายที่ชื่นชอบได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของราคาค่าตัวรถด้วย ครับ ลัดเลาะมาจากด้านข้างนะครับเราก็จะต่อเนื่องมีซุ้มล้อดำด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีสเกิร์ตสีดำซึ่งรับกันตลอดทั้งคันเลย จุดที่เพิ่มเติมในรุ่น GL Plus Limitless Edition นะครับก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามรูปทรงใหม่ ดูเฉียบคมดูเรียวคมมากขึ้นซึ่งดูรับกับชุดสปอยเลอร์ รูปทรงใหม่เลยครับออกแนวสปอร์ตตกแต่งด้วยสีดำตัดกับแนวเส้นสีบรอนซ์เงิน ตรงนี้ก็จะดูรับกันตลอดทั้งคันเลย ชุดไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกับ Suzuki Swift ทุกรุ่น โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าใน GL Plus Limitless Edition เนี่ยเขาจะเน้นการตกแต่งในแนวสปอร์ตรอบคัน
สำหรับเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ครับคุณโก้
ครับ เราทริปนี้ครับเราเดินทาง จากกรุงเทพมาที่หัวหิน
ครับผม
มาทดลองขับรถ SUZUKI Swift GL Plus
Plus Limitless Edition นะ
ครับ
ฮะ
รุ่นพิเศษตกแต่งแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ
ก็ โอ้โห
พาชมรอบคันกันไปแล้ว
ครับผม
มาว่ากันด้วยเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ จริงๆเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้
ก็ เขาใช้พื้นฐานของ GL Plus ที่เคยเรียกว่าออกมาก่อนหน้านี้ในปี 64 นะครับ
ครับ
ปีก่อนหน้าเนี่ยก็มี GL Plus Limited Edition ออกมา
ฮะ
พอถึงปีนี้ช่วงกลางปี อีกครั้งหนึ่งครับ กับความแตกต่างนะครับ
ฮะ
ถึงแม้จะมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกันแต่ด้วยดีไซน์รายละเอียดของชุดแต่งที่แตกต่างกันไปเนี่ยมันก็ทำให้เห็นข้อแตกต่างพอสมควรในภายนอก
ครับ
แต่เรื่องของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับโดยเครื่องยนต์เบนซิน
ฮะ
4 สูบ
ฮะ โดยพื้นฐานก็อีโคคาร์แท้ๆขนาด
ขนาด
1.2 ลิตร
1.2 ลิตร นะครับก็
4 สูบ เทคโนโลยีเขาก็โดดเด่นเลยหัวฉีดคู่ Dual Jet
Dual Jet นะครับแล้วก็โครงสร้างตัวถังแบบ Hardtech
ครับ
นะครับเบาแต่แข็งแกร่ง
ฮะ
ก็ส่งผลในเรื่องของทั้งเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็เรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับอย่าง 83 แรงม้านะครับกับ แรงบิด 108 นิวตันเมตรเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่า เมื่อรวมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับก็ถือว่าพอเพียงสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเมืองที่การจราจรแน่นอนครับเมืองใหญ่ทุกวันนี้ของประเทศไทยก็ หนาแน่นกันหมดแล้ว
หนาแน่น
ครับ
ก็ยังคงความโดดเด่นในแง่มุมของรถยนต์อีโคคาร์แท้ๆนะครับให้ความคล่องตัวในเมือง
ครับ
ด้วยแล้วเราทดลองขับแบบเดินทางไกลเนี่ยมาหัวหินเนี่ย
อือฮึ
ด้วยแพลตฟอร์มด้วยเครื่องยนต์เนี่ย ดูเหมือน ว่าจะเป็นรถเล็กแบบอีโคคาร์เนี่ยก็แต่ก็ถือว่าสมรรถนะด้านต่างๆเนี่ย ถือว่าตอบสนองการใช้งานได้ดีพอสมควรเลย
ก็เรียกว่า เขาไม่ทิ้งลายของความเป็นสปอร์ต
ฮะ
นะฮะก็ยังคงความเป็นสปอร์ตแบบชัดเจน ขณะที่ เรื่องของภายในครับคุณโก้
ครับ
ภายในเองเนี่ยพวงมาลัยแบบ D-shape ท้ายตัดนะครับ
ฮะ
แล้วก็เขาปรับได้4ทิศทางดึงเข้าดึงออกขึ้นลง
ฮะ
มันก็ทำให้พื้นที่ช่วงหัวเข่าของคนขับเนี่ย มีมากขึ้นการเข้าออกการเคลื่อนไหวก็สะดวกสบายมากขึ้นฮะ
พวงมาลัยชุดนี้ผมชอบนะในเรื่องของน้ำหนักด้วย ความแม่นยำด้วยก็ถือว่ามีพอตัวเลยล่ะ
แล้วเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้า
ครับ
นะครับไม่เบาเกินไปไม่หนักเกินไปพอดิบพอดีทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็น่าจะพออกพอใจกับ
ฮะ
เรื่องของน้ำหนักที่กำลังพอเหมาะและทุกๆครั้งนะครับที่ผมมีโอกาส ขึ้นมาขับเจ้า Suzuki Swift เนี่ยจับแล้ว กับพวงมาลัยชุดนี้ฮะมันจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กขึ้น มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น
อ๋อ
อันนี้ เป็นความรู้สึกส่วนตัวก็จริงนะครับแต่ก็เรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบมันรู้สึกอย่างนั้นว่าเรา
ครับ
younger ขึ้น <laughs> ดูเหมือนจะกลับมาคืนความสดใสอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ รถมันเป็น character วัยรุ่นนะครับขับแล้วมันดูแบบกระปรี้กระเปร่าดี
แล้วก็เป็นแฮชแบ็กด้วย
ครับ
นะฮะมันก็
ฮะ
ถือว่า ทุกๆครั้งที่ได้ขับก็ยังคง สดชื่นรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างที่คุณโก้ว่า
ครับ
และเรื่องของการตกแต่งครับ
โดยพื้นฐานก็จะในเวอร์ชันนี้ก็จะเหมือนกับตัว GL Plus แหละนะครับโดยรวมๆทั้งออปชั่นทั้งการตกแต่งเนี่ยจะใกล้เคียงกัน
plus ครับ
นะครับ ภาพรวมก็ออกแนวสปอร์ตแล้วก็ดูเรียบง่ายนะ แต่ก็ดูดีนะครับไม่ได้ดูแบบว่าวัสดุต่างๆเนี่ย ไม่ได้ดูก้องแก๊งนะครับก็ดูใช้งานได้ดีดูสวยงามดีก็สมเหตุสมผลกับราคาค่าตัว
ครับ
2,000 บาท
572,000 บาท โอ้โหแล้วก็
โอเคถือว่าเหมาะสม
ช่วงนี้ยิ่ง Suzuki Motor ประเทศไทยนี้ออกแคมเปญแบบเชิญชวนนะ
ครับ
ดึงดูดนะครับอันนี้ก็ต้องไป
ฮะ
สอบถามกันที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขา
ครับ
นะ
แคมเปญเบื้องต้นไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ carallstyle.drivingplace.com
ครับ
เดี๋ยวลงข้อมูลเรื่อง ตัวรถโดยละเอียดด้วยแล้วก็ แคมเปญต่างๆมี
อันนี้จัดไว้ให้
ให้อ่านนะครับ
นะครับ
อ่ะในมุมมองของออปชันก็จะเหมือนกับ
ครับ
GL Plus นะครับ
ครับ
มี
มีธีมการตกแต่งที่ผมค่อนข้างดูว่ามันโดดเด่นไม่เหมือนใครก็คือเรื่องของธีมการใช้โทนสีเทาแล้วก็เป็นวัสดุ แบบ ต้องบอกว่าดูนุ่มแล้วก็ดู
บุ ฮะ
ให้ความรู้สึก soft touch นะฮะ เป็นโทนสีเดียวกับขอบด้านข้างที่ตกแต่งแผงมุมประตูด้วย
ครับ
ก็
เพิ่มลูกเล่นมาใช่ไหมฮะ
ดูแล้ว
ตัวนี้เหมือน GL ไหมเหมือน GL Plus ปกติเลยใช่ไหมครับ
เหมือนครับ เหมือนครับ เหมือนครับ
เขาก็พยายามตกแต่งเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาให้มันสวยงามดูทันสมัย
ครับ
ถูกอกถูกใจวัยรุ่นนะ
แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยยังสามารถปรับพับ อันนี้เหมาะกับรถแฮชแบ็กเลย ข้างหลังประตูท้ายก็เปิดได้
ครับ
เบาะก็ปรับพับ 60-40
ครับ
อันนี้วางของใหญ่ของยาวได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับ
ออปชั่น ต้องบอกว่าเครื่องเสียงยังเป็น2ดินอยู่ในรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแบบจอสัมผัสทัชสกรีนอะไรนะครับ
ครับ
เน้นการใช้งานแบบพอเพียงนะครับ เล่น CD ได้แล้วก็เสียบ USB ฟังเพลงได้นะครับ
MP3 ได้
MP3 ได้ปกตินะครับใช้งานแบบเรียบๆง่ายๆ
ครับ แล้วก็เรื่องของช่องต่อ USB นะครับ ก็มีด้านล่างมี USB Type ยังเป็น Type ปกติอยู่ แล้วก็อีกช่องหนึ่งซ็อกเก็ตเสียบไฟ 12 โวลต์
ครับ
120 วัตต์นะครับ ก็เป็นซ็อกเก็ตสำหรับเสียบได้
ปุ่มสตาร์ทมีตามยุคตามสมัยแอร์เป็น auto อันนี้โอเคเป็น
ครับ
auto ด้วย ก็ option มีพอเพียงสมเหตุสมผลในการใช้งานนะครับก็ตามราคานะครับ ถ้าอยากได้จอสัมผัสก็ต้องไปเล่นตัวสูงขึ้น
นะ
GLX
ครับ
นะครับตัวนั้น option จัดเต็ม พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยตัวนั้น
ครับ
ครับอันนี้ก็เน้นความพอเพียงแต่ให้
ครับ
character แบบรถ ดูสปอร์ตมากขึ้น
อันนี้ก็ อย่างหนึ่งที่ผมว่าแฟนๆที่ชอบเอารถไปตกแต่งก็เรียกว่าสาย custom นะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่า น่าจะนะครับ ล้อนี่อันดับแรกเลย
ฮะ
ที่ดูท่าว่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้
ครับ
เรียกว่าเป็นวัยรุ่นจี๊ดจ๊าดมากขึ้นแหละนะครับ
part มาเต็มแล้วเหมือนตั้งใจจะให้เปลี่ยนล้อ <laughs> ไปเลือกลายเลือกอะไรที่ชอบลายที่เหมาะสมอาจจะอัพเป็นแม็กขอบ17 บ้างแต่ใครอยากแบบนุ่มๆสบายๆรอแบบ
<laughs> ครับ
พอดีพอดีก็15ปกติ
ก็ได้หมดนะ 15 16 17
ครับ
ว่าไปยางก็ปรับไซส์เอาตามขนาดล้อ
โดยพื้นฐานก็ถือว่าของช่วงล่างมันรองรับ กับการตกแต่งด้วยนะ
ครับ
handling ของการควบคุมก็ กึ่งสปอร์ตเหมือนกันนะ มันค่อนข้างหนักแน่นนะครับแม้จะเป็น
ครับ
eco car
ก็ยัง
มันไม่ได้นุ่ม ไม่ได้ย้วยไม่ได้โยนสักเท่าไหร่ก็ยังขับขี่ได้มั่นคง
แล้วก็บรรยากาศภายในห้องโดยสารที่ มันเป็นลักษณะของความโปร่งสบายในแนวนอนฮะ
ฮะ
กระจกบานหน้ามองผ่านไปเนี่ยฮะ มุมเสาเอกก็จะสูงให้ทัศนวิสัยที่ค่อนข้างเคลียร์ ดูจะเป็นอีโคคาร์ที่โปร่งสบายเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
ครับ โดยรวม ในรุ่นนี้ครับ Suzuki Swift GL Plus Limited
Limited Edition
Edition ผมถือว่าเขา ขยับปรับเปลี่ยนเพิ่มทางเลือก มีได้ดีขึ้นนะครับในแง่ของคนที่ชอบการตกแต่งรถ ภายใต้ราคาที่เหมาะสมแล้วก็เป็นอีโคคาร์ด้วย เครื่องยนต์มีสมรรถนะที่เพียงพอแล้วที่สำคัญ
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัด เชื้อเพลิงครับเขาเคลมค่าเฉลี่ยการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยอยู่
23
23 กิโลเมตรต่อลิตรแต่เท่าที่เราทดลองกันเนี่ยก็ได้
กิโลเมตรต่อลิตรครับ
20 โลลิตรเนี่ยสบายๆนะครับขับแบบใช้งานจริงนะไม่ได้ไปเค้นคันเร่งไม่ได้ไปกดจุ่มเร่งแซง
ครับ
ปูดปาดมากใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าให้ความประหยัดสมเหตุสมผลกับ
ครับผม ขนาดของรถแล้วก็ราคาของรถ
ยุคนี้ ครับ
นะครับใช้ได้ทั้งนอกเมืองแล้วก็ในเมืองในวันทำงาน นะครับถ้าเกิด เรื่องของรถกระทัดรัดสักคันหนึ่ง Suzuki Swift GL Plus Limited Edition ก็น่าจะเป็นตัวเลข
เด็ด
ใหม่ที่เข้าสู่ตลาดในช่วงนี้ที่เรียกว่าต้องเหลียวมาดูกันแล้วล่ะครับ
น่าสนใจครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับ นะครับฝากกดติดตาม Car All Star Channel รวมถึงผมด้วย Driving Place Channel ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ